สำหรับปริพันธ์สามชั้นในพิกัดทรงกลมนะคะ ในทำนองเดียวกันกับพิกัดฉากแล้วก็พิกัดทรงกระบอกเลยก็คือเราจะต้องแบ่งตัว ทรงตันที่เราต้องการอินทิเกรตเนี่ยนะคะให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะทีนี้ในพิกัดทรงกลมเนี่ยชิ้นเล็กๆนั้นก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เห็นไหมคะมันจะคล้ายๆพิกัดเชิงขั้วเนาะมันก็คือจะเป็นรูป คล้ายๆสามเหลี่ยมแต่ฐานมันจะโค้งนะคะก็คือผิวตรงนี้มันจะโค้งเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของ ทรงกลมนะคะเราก็จะใช้ไอเดียที่ คล้ายคล้ายคลึงกันกับในการอินทิเกรตในพิกัดเชิงขั้วนะคะเราก็จะได้ว่า dv นะคะในพิกัดทรงกลมเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับโลยกกำลังสอง ไซฟี d โล d ฟี d เซตาเนาะ อ่ะทีนี้ลองเอาไปใช้นะคะ ตัวอย่าง ห้าจุดสองเจ็ด นะคะเขาบอกว่าให้เราหาปริพันธ์สามชั้น ในระบบพิกัดทรงกลม หาปริมาตรของทรงตันจีนะคะซึ่งถูกปิดด้านบนด้วยทรงกลม และปิดด้านล่างด้วยกรวยนะคะ มีคำตอบมาให้ด้วยนะคะ สำหรับกราฟของแต่ละรูปนะคะก็คือการที่เราจะหาปริมาตรได้เนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่าผิวที่เราต้องการอินทิเกรตเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ ครูก็วาดทรงกลมเนาะอันแรกก็คือทรงกลมรัศมีสี่หน่วยนะคะตัวนี้ ทรงกลมรัศมีสี่หน่วยก็คือสมการนี้ นะคะ อีกอันนึงปิดด้านล่างด้วยกรวยตัวนี้นะคะอันนี้คือกรวยนะคะรูปก็คือได้เป็นแบบนี้นะคะเราก็เอาสองรูปนี้นะคะมารวมกัน นะคะรวมกันครูก็ได้เป็นรูปนี้นะคะพอดีโปรแกรมที่ครูวาดก็คือ CalciPlot ทรี ดี เนี่ยมันมันมันไม่ค่อยเห็นมันมันครูยังทำให้มันเห็นด้านข้างไม่ได้นะคะก็เลยวาดแยกมาให้แล้วก็วาดรวมมาให้นะคะแต่เราก็จะพอเห็นภาพเนาะว่า ผิวด้านล่างของทรงที่เราอินทิเกรตเนี่ยมันคือผิวของตัวนี้ ถูกไหมคะตัวนี้คือผิวด้านล่างนะคะและด้านบนเนี่ยมันจะโดนปิดด้วยตัวนี้ผิวทรงกลมตัวนี้ นะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะพอเห็นแล้วว่าขอบเขตมันจะอยู่ตรงไหนนะคะ อ่าเริ่มต้นเนาะเราหาปริมาตร ก็คืออินทิเกรตเหนือทรงตัน G dv นะคะแล้วเราต้องการเปลี่ยนการอินทิเกรตในพิกัดทรงกลมด้วยนะคะ อ่าพิกัดทรงกลมก็คือย้อนกลับไปดูเนาะครูก็ลืมคูณด้วยโลยกกำลังสองไซฟีนะคะ อ่า โลยกกำลังสอง ไซ ฟีนะคะ d โล d ฟี d เซตาอ่ะครูจะเริ่มจากแบบนี้แล้วกันนะคะ ทีนี้เราจะต้องมานั่งหาแล้วว่า ค่าแต่ละค่าของเราเนี่ยจะมีค่าเป็นอะไรได้บ้างนะคะ เราก็ต้องมาแปลงสมการแต่ละตัวถูกไหมคะ ให้อยู่ในรูปของพิกัดทรงกลมนะคะ สมการทรงกลมตัวนี้ง่ายมากนะคะ ในพิกัดทรงกลมก็คือจะเป็นโลเท่ากับ สี่ถูกไหมคะ เพราะว่าโลกำลังสองเท่ากับ x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองบวก z ยกกำลังสองนะคะ อ่ะ ทีนี้กรวยนะคะ กรวย เราเคยได้ลองแปลงมาแล้ว แต่ว่าแปลงอีกรอบก็ได้นะคะ ตัว z เท่ากับ square root x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองเนาะอ่ะแทนลงไป z ก็เท่ากับ rho cos phi นะคะ เท่ากับ square root ของ x ก็คือ rho sin phi cos theta นะคะ ยกกำลังสอง บวก rho sin phi sin theta นะคะ แต่ละพจน์ก็ยกกำลังสองเนาะอ่ะ ก็จะได้เป็น square root ของ ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันใช่ไหมดึง cos กับ sin มารวมกันกลายเป็นหนึ่งถูกไหมคะ ก็จะเหลือแค่สั้นๆ เนาะก็จะเหลือแค่โลยกกำลังสอง sin ยกกำลังสอง phi นะคะ ถอด square root ได้เลยเนาะก็จะได้ rho cos phi เท่ากับ rho sin phi ถูกไหมคะ เราก็จัดมาไว้ฝั่งเดียวกันก็จะได้ rho ของ cos phi ลบ sin phi เท่ากับศูนย์ซึ่ง rho เป็นศูนย์ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะได้ cos phi เท่ากับ sin phi นะคะ แล้วเราต้องการมุมที่เป็นบวกด้วยนะคะ คือมุมต้องมีค่าไม่อยู่ในช่วงศูนย์ถึงพายเนาะ แล้วก็ต้องเป็นมุมแหลมถูกไหมคะ เพราะว่ามุม phi เนี่ยมันกวาดจากแกน z เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงได้ phi เท่ากับพายส่วนสี่นะคะอ่าเอาไปใส่ตรงนี้ เพราะนั้นสมการตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น phi เท่ากับพายส่วนสี่นะคะอ่ะ ทีนี้มาดูขอบเขตของการอินทิเกรตนะคะ เราต้อง d rho ก่อนเนาะ d rho rho เราจากไหนถึงไหนนะคะ rho เราก็คือ จุดกำเนิดใช่ไหมคะ จากจุดตรงกลางถูกไหม จากจุดตรงกลางนะคะ ลากไปรอบๆนะคะ เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะลากไปทางไหนนะคะ โลมันจะเริ่มต้นที่จุดกำเนิด แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะไปจุไปไปแปะกับผิวโค้งทรงกลมเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นโลของเราจึงเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ และมีค่าถึงสี่ นะคะ ต่อไปฟีนะคะ มุมฟีเราเนี่ย จากไหนถึงไหนนะคะ ฟีก็คือฟีจะเป็นลักษณะของการกวาดมุมนะคะ จากแกน Z มานะคะ ไปยังสิ่งที่ผิวที่เราต้องการเนาะ ก็คือจะกวาดไปในรอยตัดตรงนี้ถูกไหมคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือจะเป็น รอยของตัวผิวรูปกรวยนะคะ ก็คือ มันจะลากมาทางนี้ถูกไหม อันนี้คือฟีนะคะ ไปทางนี้นะคะ ก็เพราะฉะนั้นฟีเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากแกน Z ถูกไหมคะ เพราะว่าผิวตัวรอยตัดเนี่ยมันอยู่ด้านในนะคะ ติดกับแกน Z เลย เพราะฉะนั้นฟีจึงเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ ไปจนถึงสุดๆตรงนี้นะคะ ก็คือกงกรวยตรงนี้นี่เองนะคะ ก็คือฟีมีค่าเท่ากับพายส่วนสี่นะคะ เพราะฉะนั้นฟีจึงเริ่มต้นจากศูนย์ถึง พายส่วนสี่นะคะ ส่วนเซตานะคะ เซตาจะดูบนระนาบ x y นะคะ ดูว่า วัตถุของเราทรงตันของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง ปรากฏว่าทรงตันของเราเนี่ยอยู่ใน ทุกทุก ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่กวาดสามารถกวาดตั้งแต่ศูนย์ถึงสองพายก็จะมีตัว ทรงตันนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเซตาจึงมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึง สองพาย เราจะลองอินทิเกรตดูนะคะว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ครูขอย้ายไอ้ตัวนี้ไปไว้อีกหน้าหนึ่งแล้วกันเนาะ เขาให้เฉลยมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราอินทิเกรตมันจะต้องตรงเนาะ รูปมาด้วยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ เราจะต้องการอินทิเกรตก้อนนี้นะคะ ตัว sin rho ก็อินทิเกรตกับ rho เนาะ เพราะฉะนั้นครูจะดึง ไซน์ฟีออกมาก่อนนะคะ ก็จะเป็นอินทิเกรตศูนย์ถึงสองพาย อินทิเกรตศูนย์ถึงพายส่วนสี่นะคะ ดึงไซน์ฟีออกมา อินทิเกรต rho ยกกำลังสอง d rho rho จากศูนย์ถึงสี่เห็นไหมขอบเขตอันอินทิเกรตเป็นค่าคงที่หมดเลยนะคะ ข้างในก็จะกลายเป็น อินทิเกรต rho ยกกำลังสองก็จะได้ rho ยกกำลังสามส่วนสามนะคะ โดยที่ rho มีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่นะคะ ขอบเขตเป็นค่าคงที่แบบนี้ integrate ได้แน่ๆนะคะ เราก็แทน rho จะเป็นสี่ลงไปก็จะเป็นสี่ยกกำลังสามก็คือหกสิบสี่เนาะดึงออกมาข้างนอกเลยเนาะหกสิบสี่ส่วนสามนะคะ integrate sin phi d phi d theta เราก็ integrate sin นะคะ ก็จะได้ลบ cos phi นะคะ โดยที่ phi มีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วนสี่เนาะอ่ะแล้วก็แทนค่านะคะ ก็จะกลายเป็นที่เหลือเนี่ย ตัวที่อยู่ใน cos phi มันจะเป็นค่าคงที่เนาะ integrate ศูนย์ถึงสองพาย d theta ก็จะได้สองพายนะคะ ครูขออนุญาตดึงมาตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็ลบก็ดึงออกมาข้างนอกนะคะ ครูก็จะได้ cos phi ก็คือ cos พายส่วนสี่ลบ cos ศูนย์นะคะ อ่ะ ก็จะกลายเป็นลบหกสิบสี่ส่วนสามคูณสองพาย cos พายส่วนสี่ก็คือ square root สองส่วนสองลบหนึ่งส่วนสองนะคะตัวสองด้านล่างนะคะ ก็จะลบออกไปอ๋อ cos ศูนย์เป็นหนึ่งโทษทีนะคะอ่าทีนี้เราอยากจะตัดสองด้านล่างนะคะ ครูคูณด้วยสองทั้งเศษและส่วนของตรงนี้เนาะ ถูกไหมคะ ตัวล่างก็จะเป็นส่วนสองเหมือนกันนะคะ มันสามารถที่จะเอาไปตัดกับสองพายตรงนี้ได้เนาะ ก็จะเหลือเป็นลบหกสิบสี่ส่วนสามนะคะ พาย ข้างในนี้ก็จะเหลือ square root สองลบสองนะคะ คูณลบเข้าไปก็จะกลายเป็นหกสิบสี่พายส่วนสามนะคะสองลบ square root สองนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับคำตอบที่เขาหามาให้นะคะ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงตรงไหมนะคะหกสิบสี่พายส่วนสามอ่า ตรงเป๊ะเลยนะคะสอง square root สอง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราหาปริมาตรของส่วนตัดนะคะที่อยู่ในกรวยนะคะ แล้วก็ทรงกลมนะคะ ได้ปริมาตรออกมามีค่าเป็น หกสิบสี่ พายส่วนสาม คูณด้วยสองลบ square root สองนะคะ โดยเราตั้ง integrate ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ วิธีที่ง่ายกว่าการที่ต้องมานั่ง integrate เองก็คือใช้ Wolfram Alpha นะคะ ถ้าเราใส่ค่าไปถูกต้องคำตอบที่ได้ก็จะถูกต้องนะคะ